ย้อนกลับไปเรื่องราวเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว มีเรื่องราวเหตุการณ์จริงเกิดขึ้น ณ สถานีวิทยุแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่ จนกลายเป็นตำนานสยองขวัญ ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อยู่ในช่วงราวๆ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า วัยรุ่นในเชียงใหม่ต่างคุ้นหูกับรายการวิทยุที่ชื่อว่า Night Shock โดยรายการนี้เป็นรายการเพลงทั่วไป แต่ช่วงเวลาหลังจากเที่ยงคืน ดีเจจะเปิดโอกาสให้ผู้ฟังทางโทรศัพท์เข้ามาเล่าเรื่องผี เล่ากันว่าในคืนที่เกิดเหตุ เป็นคืนที่เรื่องผีในรายการไม่น่ากลัวเอาซะเลย จนกระทั่งสายสุดท้ายนั้นได้โทรเข้ามา ซึ่งเป็นสายของผู้หญิงคนหนึ่งที่โทรเข้ามา และไม่บอกชื่อ ไม่ทราบว่าเธอโทรมาจากที่ไหน ในเวลาที่เธอพูดก็จะมีสัญญาณขาดขาดหายหาย และเวลาหายไปก็จะมีเสียงเหมือนตอนที่เราหมุนหาคลื่นวิทยุ เธอได้พูดในสายเป็นเสียงเย็นๆว่า หนูทำงานกลางคืน หนูเลิกดึกมาก หนูขี่รถเครื่องมาทำงาน เธอจะค่อยเล่าเล่าหยุดหยุดเป็นระยะ แต่ที่ผู้ฟังสนใจคือน้ำเสียงของเธอที่ดูแปลกๆ เสียงเยือกเหมือนในละครผีที่เราดูกัน หลังจากนั้นเธอบรรยายเหตุการณ์ว่า คืนนี้หนูเลิกงานประมาณตีหนึ่ง หนูขับรถกลับบ้านจากดอยสะเก็ด มันมืดมาก แล้วหนูก็เจอมัน จากนั้นก็มีเสียงสะอื้นของเธอดังมาเบาๆ ก็ช่วยดีเจในรายการพูดขึ้นมาว่า พี่บอกว่ามันแปลกๆ หนูจะไม่ไหวแล้ว หนูกลัวจริงๆ วางสายได้ไหม หลังจากนั้นเสียงผู้หญิงในรายการก็ร้องสะอื้นแบบโหยหวน แล้วพูดว่ามันตามหนูมาแล้ว มัน แล้วมันก็ฆ่าหนู พูดย้ำๆแบบกระแทกน้ำเสียงด้วยความแค้น พอได้ยินถึงตรงนี้ ผู้ช่วยดีเจก็กรี๊ดออกมาเลย พร้อมพูดว่าวางสายเลยพี่วางสายให้หนูหน่อย หลังจากนั้นผู้ฟังก็ได้ยินเสียงโครมครามในห้องส่ง ทั้งเสียงร้องไห้ ทั้งเสียงพูดอะไรสักอย่าง แล้วรายการก็ตัดเข้าเพลงไปเลย จนผู้ฟังต่างพากันมึนงงว่าเกิดอะไรขึ้น จนกระทั่งรุ่งเช้าก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เรื่องนี้ดังมากๆในเชียงใหม่ เพราะมีคนพบศพหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรม ริมทางถนนสายเชียงใหม่ดอยสะเก็ด สภาพศพน่าจะเสียชีวิตมาหลายวันแล้ว ผู้เสียชีวิตทำงานที่ไนท์บาซ่า ระหว่างทางที่เธอกำลังขี่รถกลับบ้าน ถูกคนร้ายถีบล้มชิงทรัพย์ แล้วก็ฆาตกรรม ซึ่งทั้งตำแหน่งที่เกิดเหตุคือดอยสะเก็ด และเหตุการณ์ก็คือเธอทำงานเลิกกลางคืน และอื่นๆ ตรงกับสายโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาเล่าในรายการวิทยุเมื่อคืนทั้งหมด จากเหตุการณ์ในครั้งนี้ รายการวิทยุถึงกับหยุดออกอากาศไปสักพัก และเรื่องราวกลายเป็นที่พูดถึงในกลุ่มวัยรุ่นในเชียงใหม่เป็นอย่างมาก ทุกคนเชื่อว่าการโทรเข้ามาในรายการแบบนี้เพราะเธอต้องการจะสื่อสารให้ทุกคนรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนนั่นเอง